สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนึ่ง Go On พื้นที่เล็กๆ ที่เราชวนคุณจิบกาแฟ ฟังเพลงเบาๆ และพูดคุยเรื่องการเงิน การใช้ชีวิต และแรงบันดาลใจดีๆ ไปด้วยกัน
คุณทำงานหนักทุกวัน แต่กลับรู้สึกว่าเงินเดือนยังไม่พอ รายได้ไม่มั่นคง อนาคตยังเต็มไปด้วยความกังวล จริงหรือไม่ว่ามนุษย์เงินเดือนถูกผูกมัดด้วยกรอบเดิมๆ จนแทบไม่มีทางเลือก แต่ความจริงคือ เราสามารถพลิกชีวิตได้ หากมีกุญแจที่ถูกต้อง กุญแจสู่ความมั่นคง และอิสรภาพทางการเงิน วันนี้เราจะพาคุณไปค้นหาคำตอบ ว่ามนุษย์เงินเดือนอย่างเราจะเปลี่ยนข้อจำกัดให้กลายเป็นโอกาสได้อย่างไร Podcast อี พี ยี่สิบสาม อิสรภาพทางการเงินของมนุษย์เงินเดือน
สวัสดีครับเอ่อเคยรู้สึกกันไหมครับว่าเราทำงานหนักมากนะ แต่สถานการณ์การเงินนี่เอ่อเหมือนไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่เลย เหมือนเราติดอยู่ในวงจรเดิมๆอะครับ ตื่นเช้าไปทำงาน ฝ่ารถติด รอเงินเดือนออก แล้วเงินส่วนใหญ่ก็อืมหายไปกับค่าใช้จ่ายจำเป็น ไม่ค่อยมีเหลือเก็บเลย ไม่ต้องพูดถึงอนาคตที่มั่นคง หรือว่าอิสรภาพทางการเงินที่หลายๆ คนฝันถึงกัน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแนวคิดแล้วก็เทคนิคดีๆนะครับ จากแหล่งข้อมูล สอง แห่งที่ผมว่าน่าสนใจมาก ที่จะช่วยเราเห็นภาพชัดขึ้นว่าจะสร้างเส้นทางสู่อนาคตการเงินที่ดีกว่าเดิมได้ยังไง แหล่งแรกเนี่ยมาจากช่อง Jitta Wealth นะครับเขาเน้น สาม ขั้นตอนสำคัญเลยสำหรับมนุษย์เงินเดือน ที่อยากจะเกษียณเร็วขึ้น ส่วนอีกแหล่งหนึ่งมาจากช่องลาวหายฝรั่ง อันนี้เขารวบรวม Micro Habits หรือนิสัยการเงินเล็ก ๆ แต่ผมว่ามันทรงพลังมากนะ มีตั้ง สามสิบ กว่าข้อเลยครับ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือมากลั่นกรองเอาแก่นความคิดสำคัญสำคัญ แล้วก็เทคนิคที่มันจับต้องได้จากทั้งสองแหล่งนี้แหละครับ มาดูกันว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราพอจะเอาไปปรับใช้ได้จริง เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงทางการเงินกัน มาเริ่มเจาะลึกประเด็นแรกกันเลยนะครับ ดูเหมือนว่าจุดเริ่มต้นที่เอ่อสำคัญมาก ๆ เลยที่ทั้งจิตตะเวลฟ์แล้วก็ลาไฮฟรังพูดถึงเหมือนกันเป๊ะก็คือเรื่องของการมีเป้าหมายทางการเงินที่ชัดเจน จิตตะเวลฟ์นี่เขามีคำเปรียบเทียบที่ผมว่าเห็นภาพมาก เขาบอกว่าการไม่มีเป้าหมายก็เหมือนเราวิ่งมาราธอน แต่ไม่รู้ว่าเส้นชัยอยู่ตรงไหนอะครับ วิ่งไปมันก็ไม่มีวันถึง
เรื่องเงินของเรามีทิศทางที่ชัดเจนขึ้นมาก ๆ เลย คือลองถามตัวเองดูก่อนว่า ภาพความสำเร็จทางการเงินในความคิดของเราเป็นแบบไหน อยากเกษียณสักอายุเท่าไหร่คะ แล้วชีวิตหลังเกษียณที่เราอยากได้ล่ะเป็นแบบไหน ต้องมีเงินเท่าไหร่กันแน่ ถึงจะใช้ชีวิตแบบนั้นได้โดยไม่ต้องทำงานประจำอีกต่อไป การมีตัวเลขหรือว่ามีภาพที่มันชัดเจนแบบนี้อยู่ในใจเนี่ย จะทำให้เราประเมินให้ง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะว่า การใช้จ่ายแต่ละครั้ง หรือการตัดสินใจลงทุนแต่ละอย่าง มันสอดคล้องกับเป้าหมายใหญ่ของเราหรือเปล่า คือมันช่วยให้เราเห็นภาพระยะยาว ไม่ใช่แค่เรื่องใช้จ่ายในแต่ละวัน
ครับ แล้วทางลาวไฮเฟิงเขาก็มีเทคนิคที่ช่วยเสริมเรื่องนี้ให้เป็นรูปธรรมมากขึ้นด้วยนะ คือการเขียน financial affirmations หรือคำยืนยันทางการเงิน แปะไว้ในที่ที่เราเห็นบ่อยๆ เช่น หน้าจอคอม หรือสมุดบันทึก การเห็นเป้าหมายทุกวันแบบนี้ มันช่วยตอกย้ำในใจเราใช่ไหมครับ ว่าทำไมเราถึงต้องมีวินัยเรื่องเงิน
ถูกต้องเลยค่ะ มันเป็นเหมือนการโปรแกรมความคิดเราให้จดจ่ออยู่กับเป้าหมาย แล้วก็สร้างแรงจูงใจในระยะยาวได้ดี แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจคือเล้าไหฟรุง เขาไม่ได้บอกว่าต้องตั้งเป้าหมายแล้วต้องมาทุกข์กับปัจจุบันนะคะ เขามีแนวคิดที่เรียกว่า gratefully dissatisfied คือให้รู้สึกขอบคุณแล้วก็พอใจกับสิ่งที่มีอยู่ในปัจจุบันนะ แต่ในขณะเดียวกันก็ยังคงมุ่งมั่นที่จะเติบโตแล้วก็พัฒนาต่อไปในอนาคต ไม่ใช่การพอใจแล้วก็หยุดนิ่งไปเลย ซึ่งดิฉันคิดว่ามันสำคัญมากเลยนะคะ ในการสร้างเส้นทางระยะยาว เพราะว่าถ้าเรารู้สึกแย่กับปัจจุบันตลอดเวลาเนี่ย มันก็ยากนะคะที่จะมีพลังไปให้ถึงเป้าหมายได้
อ่า เข้าใจเลยครับ พอเรามีเข็มทิศนำทางแล้วเนี่ย ขั้นต่อไปที่ทางจิตตะเวลท์เขาให้ความสำคัญมาก ๆ ก็คือ การมีแผนการเงินที่เป็นระบบ เขาชี้ว่าแค่มีรายได้เยอะอย่างเดียวเนี่ย มันไม่ได้การันตีความมั่งคั่งนะ แต่การบริหารจัดการเงินที่ดีต่างหากที่เป็นหัวใจสำคัญจริง ๆ เรื่องนี้ดูเหมือนจะเป็นกับดักของใครหลายคนเลยนะครับ ที่แบบหาเงินเก่ง แต่ไม่มีเงินเก็บเลย
เป็นประเด็นที่สำคัญมากเลยค่ะ เพราะว่าความมั่งคั่งเนี่ยเขาไม่ได้วัดกันที่รายได้นะคะ แต่วัดกันที่ทรัพย์สินสุทธิที่มันเพิ่มขึ้นต่างหาก การรู้จักจัดสรรเงินอย่างเป็นระบบเนี่ยแหละค่ะ ที่จะสร้างความแตกต่างได้จริงๆ Jitta Wealth เขาแนะนำกรอบการบริหารเงินที่เข้าใจง่าย อย่างกฎ ห้าสิบ สามสิบ ยี่สิบ ซึ่งหลายคนอาจจะเคยได้ยินกันมาบ้างแล้ว คือแบ่งรายได้เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับค่าใช้จ่ายจำเป็น หรือ needs พวกค่าที่พัก ค่าอาหาร ค่าเดินทางอะไรพวกนี้ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับความต้องการส่วนตัวหรือ wants พวกไลฟ์สไตล์ช้อปปิ้ง ท่องเที่ยว และอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งอันนี้สำคัญที่สุดเลยนะคะสำหรับการออมและลงทุน หรือ savings and investment ค่ะ
ครับ แล้วถ้าเป้าหมายของเราคือการเกษียณเร็วขึ้น หรืออยากสร้างอิสรภาพทางการเงินให้มันไวขึ้นกว่าเดิมล่ะครับ Jitta Wealth เขาก็แนะนำว่าอาจจะต้องปรับสัดส่วนให้เข้มข้นขึ้นไปอีก เป็น สี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบ คือลดส่วน wants ลงเหลือแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ไปเพิ่มส่วน savings and investment เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย การปรับแบบนี้เหมือนการเร่งสปีดให้ไปถึงเป้าหมายเร็วขึ้นจริง ๆ นะ แต่ก็ต้องแลกกับการปรับลดไลฟ์สไตล์ในปัจจุบันลงพอสมควรเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งหัวใจของการทำตามแผนพวกนี้ให้สำเร็จนะคะ ไม่ว่าจะใช้สูตรไหนก็ตาม คือหลักการออมก่อนใช้ หรือ pay yourself first นั่นเอง ไม่ใช่ว่ารอให้สิ้นเดือนแล้วค่อยมาดูว่าเหลือเท่าไหร่ถึงจะเก็บไม่ใช่นะคะ Jitta Wealth แนะนำว่าทันทีที่เงินเดือนเข้า ให้ตั้งโอนอัตโนมัติเลยค่ะ ส่วนที่เป็น savings and investment น่ะ ไม่ว่าจะเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ตามแผนที่เราวางไว้ โอนไปเข้าบัญชีเพื่อการลงทุนโดยเฉพาะทันทีเลย เหมือนเราจ่ายเงินเดือนให้กับอนาคตของตัวเองก่อนนะคะ
อ๋อ จ่ายให้ตัวเองก่อนเลย
ใช่ค่ะ แล้วค่อยนำเงินที่เหลือไปบริหารจัดการตามสัดส่วน needs กับ wants ต่อไป วิธีนี้มันช่วยสร้างวินัยได้ดีมากเลยค่ะ แล้วก็ลดโอกาสที่เราจะเผลอใช้เงินส่วนที่ควรจะลงทุนไปได้เยอะเลย
พอพูดถึงเรื่องการจัดการเงินให้เป็นระบบเนี่ย ทางลาวไฮฟรองเขาก็มี micro habit ที่ผมว่ามันสอดคล้องกันแล้วก็ทำได้จริงมาก ๆ เลยนะ คือการแยกบัญชี ไม่ใช่แค่บัญชีส่วนตัวกับบัญชีธุรกิจนะ แต่หมายถึงบัญชีส่วนตัวนี่แหละ ที่ควรจะแยกย่อยไปอีก เช่น บัญชีใช้จ่ายรายวัน บัญชีลงทุน บัญชีสำหรับเป้าหมายระยะสั้น ระยะยาวอื่น ๆ เทคนิคนี้มันช่วยให้เราเห็นภาพรวมแล้วก็ควบคุมการใช้จ่ายได้ง่ายขึ้นจริงๆอะครับ โดยที่ไม่ต้องมานั่งจดบันทึกทุกอย่างละเอียดเลย
ช่วยได้มากจริง ๆ ค่ะ เพราะการแยกบัญชีมันทำให้เราเห็นชัดเจนเลยว่า มีเงินอยู่ในแต่ละส่วนเท่าไหร่ เหมือนเป็นการตั้งงบประมาณไปในตัวสำหรับบัญชีใช้จ่ายนะคะ พอเงินในบัญชีนั้นใกล้หมด เราก็จะรู้ตัวเองแล้วว่าต้องชะลอการใช้จ่ายลง โดยที่ไม่ต้องมานั่งจดรายรับรายจ่ายย้อนหลังให้ปวดหัวเลยค่ะ มันช่วยให้การควบคุมเป็นไปโดยอัตโนมัติมากขึ้นนะ แล้วก็สอดคล้องกับหลักการออมก่อนใช้ที่จิตตะเวลเน้นด้วย คือเรากันเงินส่วนลงทุนออกไปก่อนแล้วในบัญชีแยกต่างหาก การแยกบัญชียังช่วยให้เราเห็นความคืบหน้าของเงิน ในแต่ละเป้าหมายได้ชัดเจนขึ้นด้วยนะคะ มันสร้างกำลังใจได้ดีเลยค่ะ นอกจากนี้แล้วเนี่ย Finance Plan ยังเตือนให้ระวังพวกค่าใช้จ่ายแฝงเล็กๆ น้อยๆ ที่เราอาจจะมองข้ามไป เช่นค่า subscription ที่เราไม่ได้ใช้แล้ว หรือค่ากาแฟแพงๆ ทุกวัน เพราะพอรวมๆกันแล้วเนี่ยเงินส่วนนี้อาจจะมากพอที่จะนำไปลงทุนให้งอกเงยได้เลยนะคะ
โอเคครับ เข้าใจเลย มีเป้าหมายแล้ว มีแผนการจัดสรรเงินด้วยกฎต่างๆแล้ว แล้วก็มีเทคนิคแยกบัญชีแล้ว ทีนี้มาถึงเรื่องที่ดูเหมือนจะเป็นสมรภูมิในชีวิตประจำวันของหลายคนเลย คือพฤติกรรมการใช้จ่ายนี่แหละครับ ซึ่งเราไฮฟลายรุงนี่เขามี micro habits หรือนิสัยเล็กๆ ที่น่าสนใจเยอะมากเลย อย่างอันแรกที่ผมชอบมากคือ อยากได้อะไรให้รอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ฟังดูง่ายๆนะ แต่ทำไมมันถึงได้ผลครับ
อ๋อ อันนี้เป็นเทคนิคทางจิตวิทยาที่ดีมากเลยค่ะ เพราะมันช่วยชะลอการซื้อของตามอารมณ์ชั่ววูบ หรือ impulsive buying ได้อย่างมีประสิทธิภาพจริง ๆ หลายครั้งเลยนะคะ ความอยากได้ของเรามันเกิดจากอารมณ์ณขณะนั้น หรือการถูกกระตุ้นจากโฆษณาบ้าง การรอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย มันเหมือนเป็นการสร้างระยะห่างให้เราได้กลับมาคิดด้วยเหตุผลมากขึ้น พอเวลาผ่านไป เราอาจจะพบว่าจริง ๆ แล้วเราไม่ได้ต้องการสิ่งนั้นขณะนั้นก็ได้ หรือมีอย่างอื่นที่สำคัญกว่า หรืออาจจะไปเจอทางเลือกที่ดีกว่าในราคาที่ถูกกว่าก็มีค่ะ การรอมันช่วยให้เรากลับมามีสติ แล้วก็ตัดสินใจโดยใช้เหตุผลมากขึ้นจริง ๆ ลดโอกาสการเสียเงินไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็นจริง ๆ ได้เยอะเลย
ครับผม อีกอันที่ผมว่าน่าจะจี๊ดใจหลายคนเวลาอยากได้ของแพงๆ คือ เทคนิคแปลงรายจ่ายเป็นค่าแรง ให้ลองคิดว่าของชิ้นนี้เนี่ย เราต้องทำงานกี่ชั่วโมง กี่วัน หรือกี่เดือนกันนะ กว่าจะได้มันมา อย่างที่เราไฮฟรุงเขายกตัวอย่างกระเป๋าแบรนด์เนมใบละ แปดหมื่นเนี่ย ถ้าต้องทำงานอยู่เวรถึง สอง เดือนเพื่อแลกมา ความอยากได้อาจจะลดลงฮวบเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ มันเป็นการสร้างมุมมองที่ชัดเจนขึ้นว่า เรากำลังจะเอาเวลาชีวิตของเราไปแลกกับอะไรกันแน่ มันคุ้มค่าจริงๆไหมเมื่อเทียบกับเป้าหมายระยะยาวที่เราตั้งเอาไว้ หรืออาจจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของรายได้ก็ได้ค่ะ ของราคา ห้าพัน บาท มันคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของเงินเดือนเรา การคิดแบบนี้มันช่วยดึงสติได้ดีมากเลยค่ะ นอกจากนี้เราให้ฟังยังมีนิสัยอื่น ๆ ที่ช่วยเสริมเรื่องนี้ด้วยนะคะ เช่นการ plan ก่อนซื้อโดยเฉพาะเวลาไปซูเปอร์มาร์เก็ต การทำ list รายการของที่ต้องซื้อจะช่วยให้เราโฟกัส แล้วก็ลดการหยิบของนอกแผนได้เยอะเลย หรือการมี wish list สำหรับของที่อยากได้มาก ๆ อาจจะรอให้มีเงินเก็บเป็น สิบ เท่าของราคาสินค้านั้นก่อนถึงจะซื้อ อันนี้สำหรับของฟุ่มเฟือยนะคะ เพื่อให้แน่ใจว่าการซื้อนั้นไม่กระทบแผนการเงินหลักของเรา
มีอีกนิสัยหนึ่งที่ผมว่าแปลกดี แต่เราให้ฟรังบอกว่าช่วยได้ คือจัดห้องให้เป็นระเบียบ อันนี้มันเกี่ยวกับการเงินยังไงครับเนี่ย
ฟังดูเหมือนไม่เกี่ยวโดยตรงนะคะ แต่ว่าเกี่ยวในทางอ้อมค่ะ เวลาเราจัดห้องเนี่ย เรามักจะเจอของที่เรามีอยู่แล้วแต่ลืมไป หรือเจอของที่เราไม่ได้ใช้แล้ว การเห็นของที่เรามีอยู่แล้วมากๆ เนี่ย อาจจะทำให้เรารู้สึกว่า เออ ไม่จำเป็นต้องซื้อของใหม่เพิ่มแล้วนะ หรือการเจอของที่ไม่ได้ใช้ก็อาจจะนำไปขายต่อเป็นรายได้เสริมเล็ก ๆ น้อยๆได้อีกด้วย นอกจากนี้การจัดระเบียบพื้นที่ก็เหมือนการจัดระเบียบความคิดค่ะทำให้เรามีสมาธิแล้วก็โฟกัสกับเรื่องสำคัญอื่น ๆ รวมถึงเรื่องการเงินได้ดีขึ้นด้วยค่ะ และอีกอย่างที่ทำได้ง่าย ๆ เลยคือการทบทวน subscription รายเดือนเป็นประจำ ตัดบริการที่เราไม่ได้ใช้จริง ๆ ออกไป ซึ่งอาจจะช่วยประหยัดเงินได้หลายร้อยหรือเป็นพันบาทต่อเดือนเลยทีเดียวนะคะ
ครับผม พอเราเริ่มจัดการพฤติกรรมการใช้จ่ายได้ดีขึ้นแล้วเนี่ย มันถึงขั้นตอนที่จิตตาเวลบอกว่าสำคัญมากๆ และเป็นเหมือนทางรอดของคนธรรมดาเลย ก็คือการเริ่มลงทุนให้เงินทำงานแทนเราทำไมเขาถึงใช้คำว่าทางรอดเลยเหรอครับ มันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอ
เขาใช้คำนั้นเพราะมองว่าในระยะยาวการพึ่งพารายได้จากการทำงานเพียงอย่างเดียวมันมีความเสี่ยงค่ะ และการเก็บเงินไว้ในบัญชีออมทรัพย์เฉยๆเนี่ย มันก็ไม่สามารถทำให้เราบรรลุเป้าหมายทางการเงินใหญ่ ๆ อย่างการเกษียณเร็วได้เลย เพราะอำนาจซื้อของเงินมันจะลดลงเรื่อยๆ จากเงินเฟ้อนะคะ การลงทุนจึงเป็นเครื่องมือเดียวเลยที่จะช่วยให้เงินของเราเติบโตได้เร็วกว่าเงินเฟ้อ และสร้างความมั่งคั่งในระยะยาว ให้เราไปถึงเป้าหมายได้ โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาแรงงานของเราเพียงอย่างเดียวตลอดไปค่ะ
ครับ สำหรับมือใหม่ หรือคนที่ไม่ค่อยมีเวลาติดตามตลาดเท่าไหร่ จิตตาเวลฟ์แนะนำว่าควรเริ่มจากอะไรดีครับ เห็นเขาพูดถึงกองทุนรวมกับ Global อี ที เอฟ บ่อยๆ
จริง กองทุนรวม โดยเฉพาะกองทุนดัชนี Index Fund หรือ Global อี ที เอฟ ที่เป็น Exchange Traded Fund ที่ลงทุนในหุ้นทั่วโลกนะคะ มันช่วยให้เราได้กระจายความเสี่ยงไปยังสินทรัพย์และภูมิภาคที่หลากหลาย โดยที่ไม่ต้องใช้เงินทุนเริ่มต้นจำนวนมากเลย แล้วก็มีผู้จัดการกองทุนมืออาชีพคอยบริหารจัดการให้ด้วย ข้อดีคือเราไม่ต้องเสียเวลามานั่งเลือกหุ้นรายตัว หรือติดตามข่าวสารการลงทุนอย่างใกล้ชิด เหมาะมากๆกับคนที่อยากเริ่มต้น แต่ยังไม่มีความรู้หรือว่ามีเวลามากนัก จิตตะเวลท์เขาเน้นเลยนะคะว่าการกระจายการลงทุนไปทั่วโลกผ่าน อี ที เอฟ เนี่ย เป็นกลยุทธ์ที่ดีในการรับผลตอบแทนตามการเติบโตของเศรษฐกิจโลกในระยะยาวค่ะ
อ๋อ ครับ แล้วกลยุทธ์ที่เขาเน้นมาก ๆ อย่าง ดี ซี เอ หรือ Dollar Cost Averaging ล่ะครับ มันคืออะไรและทำไมถึงเหมาะกับนักลงทุนระยะยาว
ดี ซี เอ คือการทยอยลงทุนเป็นงวดๆค่ะ ด้วยจำนวนเงินเท่าๆกันอย่างสม่ำเสมอ เช่น ลงทุนเดือนละ สามพัน บาททุกวันที่ ห้า ของเดือน โดยที่เราไม่ต้องไปสนใจเลยว่าตอนนั้นตลาดหุ้นจะขึ้นหรือจะลง ข้อดีหลักๆ ที่จิตตาเวลเน้นเลยคือ หนึ่ง. มันช่วยลดความเสี่ยงจากการจับจังหวะตลาด ซึ่งเป็นเรื่องที่ยากมากนะคะ แม้แต่มืออาชีพเองก็ตาม และ สอง. มันช่วยสร้างวินัยในการลงทุนอย่างต่อเนื่องค่ะ ในระยะยาวเนี่ยการที่เราซื้อสม่ำเสมอ จะทำให้เราได้ต้นทุนเฉลี่ยที่ดี คือเมื่อตลาดลงเราจะได้จำนวนหน่วยลงทุนมากขึ้น พอตลาดขึ้นมูลค่าพอร์ตของเราก็จะเติบโตขึ้น จิตตาเวลย้ำเลยค่ะว่าความสำเร็จในการลงทุนระยะยาว ไม่ได้มาจากคนที่พยายาม ซื้อถูกขายแพงได้เก่งที่สุดนะคะ แต่มาจากคนที่อยู่ในตลาดได้นานที่สุด และมีวินัยในการลงทุนอย่างสม่ำเสมอผ่านกลยุทธ์อย่าง ดี ซี เอ นี่แหละค่ะ
สิ่งสำคัญที่สุดที่จิตตเวลย้ำแล้วย้ำอีกเลยก็คือ ไม่จำเป็นต้องรอให้มีเงินเยอะๆ หรือต้องเก่งมากๆ ถึงจะเริ่มลงทุนได้ แต่คือการเริ่มเร็วและทำอย่างสม่ำเสมอ ใช่ไหมครับ พลังของดอกเบี้ยทบต้นนี้จะทำงานได้ดีที่สุดเมื่อเราให้เวลามันจริง
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ การเริ่มต้นแม้จะด้วยเงินแค่หลักพันต่อเดือน แต่ถ้าทำต่อเนื่องไปเป็นเวลา สิบ ปี ยี่สิบ ปี หรือ สามสิบ ปีเนี่ย ผลลัพธ์ที่ได้จากพลังของดอกเบี้ยทบต้นมันมหาศาลกว่าที่เราคิดมาก ๆ เลยนะคะ แล้วทางลาไฮฟรังเขาก็มี Micro Habits ที่ช่วยสนับสนุนการลงทุนเรื่องนี้ด้วยเหมือนกัน เช่น แบ่งเงินไปลงทุนทันทีที่เงินเข้า ซึ่งมันก็สอดคล้องกับหลักการ pay yourself first แล้วก็ ดี ซี เอ เลย หรือลองเปิดบัญชีลงทุน แม้จะยังไม่เริ่มลงทุนทันที เพื่อทำความคุ้นเคยแล้วก็ลดกำแพงทางใจไปก่อน ตั้งเวลาเพื่อรีวิวพอร์ตการลงทุนเป็นประจำอาจจะทุกไตรมาสหรือทุกครึ่งปี ไม่ใช่ดูทุกวันให้ใจหวั่นไหวนะคะ แต่ก็ไม่ปล่อยปละละเลยจนเกินไป และอาจจะใช้เครื่องมือง่ายๆ อย่าง Google Sheets ในการติดตามภาพรวมการลงทุนของตัวเอง เพื่อให้เห็นความคืบหน้า แล้วก็ปรับแผนได้ถ้าจำเป็นค่ะ
น่าสนใจนะครับว่านอกเหนือจากเรื่องการบริหารเงินและการลงทุนโดยตรงแล้วเนี่ย ทั้งสองแหล่งข้อมูลยังพูดถึงปัจจัยอื่น ๆ ที่ส่งผลต่อความสำเร็จทางการเงินด้วย โดยเฉพาะทางลาวไฮฟริงที่ดูจะเน้นเรื่องการพัฒนาตัวเอง แล้วก็สภาพแวดล้อมเป็นพิเศษเลย สิ่งเหล่านี้มันเชื่อมโยงกับการสร้างความมั่นคงทางการเงินยังไงครับ
เชื่อมโยงอย่างมากเลยค่ะ เพราะในมุมมองของเราไฮฟรังเนี่ย การเงินที่ดีมันไม่ได้เกิดจากเทคนิคเพียงอย่างเดียวนะคะ แต่มันเกิดจาก mindset แล้วก็พฤติกรรมองค์รวมของเราด้วย การเพิ่มความรู้ให้ตัวเองวันละนิด ไม่ว่าจะเป็นการอ่าน การฟัง หรือการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ โดยเฉพาะทักษะที่มันสอดคล้องกับรายได้ หรือสามารถสร้างรายได้เพิ่มได้ในอนาคตเนี่ย เป็นสิ่งสำคัญมากค่ะ มันเหมือนเป็นการลงทุนในตัวเอง ซึ่งเป็นการลงทุนที่ดีที่สุดอย่างหนึ่งเลยนะคะ ถ้าเรามีความสามารถมากขึ้น โอกาสในการสร้างรายได้มันก็จะมากขึ้นตามไปด้วย ซึ่งก็จะไปช่วยสนับสนุนเป้าหมายทางการเงินของเราให้เร็วขึ้น โดยเฉพาะถ้าเราตั้งเป้าลงทุนสูงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ตามแนวทางของจิตตาเวลนะคะ
ครับ การบันทึก feedback จากความผิดพลาดก็ดูเป็นนิสัยที่ดีนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องงานหรือเรื่องเงินก็ตามที
ใช่เลยค่ะ เพราะมันคือกระบวนการเรียนรู้และปรับปรุงทำให้เราไม่ทำผิดพลาดซ้ำๆเดิมๆ และอีกปัจจัยที่เราไฮฟรุงให้ความสำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ การเลือกเพื่อนและ community ที่เราใช้เวลาอยู่ด้วยค่ะ สภาพแวดล้อมและคนรอบข้างเนี่ยมีอิทธิพลต่อความคิดทัศนคติ และก็พฤติกรรมของเราอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะคะ การอยู่ในกลุ่มคนที่เก่ง มีพลังบวก สนับสนุนเป้าหมายของเรา แล้วก็อาจจะมีความสนใจเรื่องการเงินหรือการลงทุนเหมือนเหมือนๆกันเนี่ย จะช่วยผลักดันให้เราพัฒนาแล้วก็รักษาแรงจูงใจได้ดีกว่าการอยู่ท่ามกลางคนที่มีทัศนคติลบ หรือใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ในยุคนี้การเข้าถึง community ดีๆ ผ่านช่องทางออนไลน์มันก็ง่ายขึ้นมากด้วยนะคะ
ครับผม สุดท้ายมี mindset อีก สอง อันจากเหล่าไหฟรุงที่ผมว่าน่าสนใจคือ ใช้เงินได้ถ้ามันคุ้มค่า โดยเฉพาะกับการลงทุนในตัวเองหรือธุรกิจ แล้วก็ลดการเสพเพิ่มการสร้าง อันนี้มันหมายความว่ายังไงครับ
ค่ะสำหรับใช้เงินได้ถ้าคุ้มค่า หมายถึงการมองว่าเงินเนี่ยไม่ใช่แค่สิ่งที่ต้องประหยัดอดออมอย่างเดียวนะคะ แต่เป็นเครื่องมือในการสร้างมูลค่าเพิ่มได้ด้วย ถ้าการจ่ายเงินเพื่อเรียนรู้ทักษะใหม่ ซื้อหนังสือดีๆ หรือลงทุนในเครื่องมือที่จะช่วยให้ธุรกิจเติบโต มันสามารถสร้างผลตอบแทนที่มากกว่าต้นทุนได้ ก็ไม่ควรมองว่าเป็นการสิ้นเปลืองค่ะ แต่เป็นการลงทุนที่ชาญฉลาด ส่วนลดการเสพเพิ่มการสร้าง คือการเปลี่ยนบทบาทจากการเป็นแค่ผู้บริโภคข้อมูล สินค้าหรือบริการ มาลองเป็นผู้สร้างดูบ้าง อาจจะสร้างคอนเทนต์ที่ตัวเองถนัด สร้างธุรกิจเล็ก ๆ จากความชอบ หรือสร้างสรรค์อะไรใหม่ ๆ ขึ้นมา การเปลี่ยนมุมมองนี้นอกจากจะช่วยพัฒนาทักษะแล้ว ยังอาจจะเปิดประตูสู่โอกาสในการสร้างรายได้ช่องทางใหม่ ๆ ที่เราไม่เคยคาดคิดได้เลยค่ะ
ว่าการสร้างความมั่นคงทางการเงิน หรือแม้กระทั่งอิสรภาพทางการเงินนั้น แม้จะดูเป็นเป้าหมายที่ใหญ่นะ แต่จริงๆ แล้วมันเริ่มต้นจากสิ่งที่ไม่ซับซ้อนเลย ประกอบไปด้วยอย่างแรก การมีเป้าหมายที่ชัดเจน เหมือนมีดาวเหนือคอยนำทางไม่ให้หลงทิศ สอง. การวางแผนและจัดการเงินที่เป็นระบบ ไม่ว่าจะเป็นกฎ ห้าสิบ สามสิบ ยี่สิบ หรือ สี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบ ก็ตาม การจ่ายให้ตัวเองก่อน หรือออมก่อนใช้ หรือการแยกบัญชีเพื่อความชัดเจน สาม. การปรับพฤติกรรมการใช้จ่ายอย่างมีสติ รู้จักยั้งคิดก่อนซื้อ ใช้เทคนิคอย่างรอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แปลงเป็นค่าแรง หรือวางแผนล่วงหน้า สี่. การเริ่มลงทุนอย่างสม่ำเสมอ ใช้พลังของเวลาและดอกเบี้ยทบต้นให้เงินทำงานแทนเรา ผ่าน ดี ซี เอ กองทุนรวม หรือ อี ที เอฟ โดยเน้นการเริ่มเร็วและต่อเนื่อง และ ห้า. การพัฒนาตัวเองและเลือกสภาพแวดล้อม เพิ่มพูนทักษะที่สร้างรายได้ และอยู่ใกล้คนที่สนับสนุนเป้าหมายของเราครับ
ดิฉันเห็นด้วยอย่างยิ่งเลยค่ะ และอยากจะย้ำอีกครั้งจริง ๆ ว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดในบรรดาทั้งหมดนี้เลยนะคะ คือการเริ่มลงมือทำจริง ๆ แม้จะเป็นเพียงก้าวเล็ก ๆ ก็ตาม การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้ต้องการการเริ่มต้นที่ยิ่งใหญ่เสมอไปนะคะ การเริ่มเก็บเงินเพิ่มเดือนละพันบาท การเริ่มอ่านบทความหรือฟังเรื่องการลงทุนวันละแค่ สิบถึงสิบห้า นาที หรือการลองปรับนิสัยการใช้จ่ายเล็กๆ น้อยๆแค่อย่างเดียว เช่น การรอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนซื้อของที่ไม่จำเป็น สิ่งเล็ก ๆ เหล่านี้ล่ะค่ะ เมื่อทำอย่างสม่ำเสมอ จะสามารถสร้างความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างแน่นอนในระยะยาว อย่ารอให้พร้อมที่สุดเลยค่ะ เพราะความพร้อมที่สุดอาจไม่มีอยู่จริง เริ่มจากจุดที่เราอยู่ด้วยสิ่งที่เรามีนี่แหละค่ะ ดีที่สุด
ครับผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า แนวคิดและเทคนิคที่เราได้พูดคุยกันในวันนี้จะเป็นประโยชน์ แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้หลาย ๆ คนได้เริ่มลงมือทำอะไรบางอย่าง เพื่ออนาคตทางการเงินที่ดีขึ้นของตัวเองนะครับ
นิสัยและเทคนิคต่างๆ ที่เราคุยกันมาทั้งหมดแล้วเนี่ย มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องใดบ้าง ที่อาจจะฝังรากลึกอยู่ในใจของเราโดยไม่รู้ตัว แล้วมันกำลังเป็นอุปสรรคขัดขวางความก้าวหน้าทางการเงินของเราอยู่หรือเปล่า บางทีการลองตั้งคำถามแล้วก็ท้าทายความเชื่อเหล่านั้นดู อาจจะเป็นกุญแจสำคัญดอกใหม่ ที่ช่วยปลดล็อกศักยภาพทางการเงินที่เราตามหาอยู่ก็เป็นได้นะคะ
ขอบคุณสำหรับการรับฟังครับ หากชอบพอดแคสต์นี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับ หากมีความคิดเห็นเพิ่มเติมอย่างไร สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ